เดี๋ยวขออ่านคำถามที่แม่ตักกะป่วยพิมพ์พิมพ์มาก่อนเนาะประเด็นคือกูสอนในเชิงปฏิบัติกูไม่ได้สอนในเชิงทฤษฎีอยู่แล้วคำตอบของเขาอ่ะใช่นะใช่ถูกต้องจิตวิทยาไม่สามารถใช้ได้ในในชีวิตจริงขนาดนั้นแต่จิตวิทยาในเชิงปฏิบัติของนิกกี้เวลาที่มาปรึกษานิกกี้ให้คำแนะนำเฉพาะกับลูกคุณกับบริบทของลูกคุณกับบริบทของการโตมาของเขาว่าบางครั้งบางคนพี่แม่งอายุสิบขวบไปแล้วแล้วดันมีลูกหลงแล้วเวลาแม่มาปรึกษานิกกี้ก็จะให้คำแนะนำในเวอร์ชั่นที่ว่าเด็กคนนี้จะต้องรู้สึกว่าพี่ทำได้ทุกอย่างและทำไมกูโดนห้ามไปหมดเพราะจังหวะที่เด็กเจ็ดขวบเห็นพี่ทำได้แต่ทำไมแม่ไม่ว่าแล้วกูทำไม่ได้ดังนั้นการให้คำปรึกษาจึงแตกต่างกันในเชิงปฏิบัติ
อืม
นะคะดังนั้นคำให้คำแนะนำหรือในเชิงจิตวิทยาของนิกกี้จะเป็นในเชิงปฏิบัติสำหรับคนคนนั้นแต่ถ้าคุณมาฟังในคลิปที่เป็นคลิป ลอยๆมันไม่แปลกที่ว่าคุณจะเอาวิธีใช้นี้ไปใช้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงๆตรงๆแบบนั้นไม่ได้ เพราะมันไม่ใช่เฉพาะกับเด็กคุณไม่เข้าใจคุณไม่รู้ว่าอ๋อบิดมันบิดแบบนี้ดังนั้นคุณไม่เคยมาเรียนในคอร์สของนิกกี้ว่าเชิงลึกมันเป็นอย่างไรแล้วบิดใช้ยังไงดังนั้นคุณเลยไม่มี skill พอถึงเวลาหน้างานคุณก็เอาจากคลิปที่มันดิบๆไปใช้มันก็ไม่ได้ผลดิวะมันจะได้ผลได้ไงก็คุณไม่บิดอ่ะคุณ
อืม อืม
พลิกไม่เป็นหรือจังหวะนี้เขากรี๊ดมากว่าเดิมคุณก็ไม่รู้ต่อและอ้อง
อืม
เพราะคุณไม่เคยเรียนนึกออกปะเพราะคุณไม่เคยเออคลิปมันแค่นี้ดังนั้นคุณไม่รู้ว่าถ้าต่ออย่างนั้นหลังจากนั้นทำไงวะ
ใช่คลิปบอกมาแค่นี้ อืม
พอมันพลิกมาเด็กมันไม่ได้เหมือนกันเด็กมันไม่ใช่ออกมาตึ้งตึ้งตึ้งแบบทุกคนเหมือนกันป่ะดังนั้นพฤติกรรมแม่งออกมายังไงคุณพลิกได้ป่ะล่ะถ้าคุณพลิกได้คือคุณเก่งแต่ถ้าคุณพลิกไม่ได้ไม่ใช่ว่าทฤษฎีของกูไม่ดีแต่มึงไม่เก่งเอง
อืม
อันนี้อันนี้อันนี้คอมเมนต์ค่าค่าตัวเองมากมันใช้มันใช้ได้แต่ไม่ใช่ใช้ได้กับเด็กทุกคนระบบการสอนแต่ละบ้านไม่เหมือนกันแม่ถูกไหม
นึกออกป่ะ อ่า เออ เด็กแต่ละคนไม่เหมือนกันใช่กูไม่เถียงเด็กแต่ละคนไม่เหมือนกันเพราะเขามีความเป็นความชอบที่ไม่เหมือนกันผู้ใหญ่ทุกคนก็ไม่มีใครเหมือนกันจริงๆแล้วอ่ะในเชิงลึกคือเด็กแต่ละคนมันเหมือนกัน
อืม สมองเหมือนกัน
ตรงไหนรู้ป่ะเพราะเด็กแต่ละคนเขาใสมากแต่พ่อแม่ที่โตมาแล้วมึงมีความไม่เหมือนกันเพราะมึงโดนตีมาไม่เหมือนกันพ่อแม่มึงสอนมาไม่เหมือนกันมึงโตมาในบริบทที่จนต่างกันรวยต่างกันสภาพแวดล้อมสังคมต่างกันดังนั้นพ่อแม่ที่โตแล้วถูกหล่อหลอมจากสภาพที่ทำงานจากสภาพเพื่อนร่วมงานจากสภาพครอบครัวที่แตกต่างไปแล้วและกลายเป็นมึงในวันนี้แล้วกลายเป็นเราในวันนี้แล้วที่เป็นผู้ใหญ่แล้วดังนั้นเรามีความแตกต่างที่มากเด็กเขายังใสอยู่ดังนั้นเด็ก แต่ละบ้านมีความเหมือนกันตรงเขาใช้สมองสัญชาตญาณกับอารมณ์เก่งมากเหมือนเหมือนกัน ไอเราที่มีเหตุผลดีแล้วอะทำไมเราไม่ฝึกที่จะเรียนหรือหาข้อมูลให้ลึกกว่านี้ เพื่อที่จะไปรับมือกับเด็กที่คุณเจออะไม่ใช่บอกว่าเอ้ยแบบเด็กแต่ละบ้านไม่เหมือนกันแล้วดูจาก YouTube แล้วก็ตัดสินเลยว่าใช้ไม่ได้หรอก คุณบิดใช้ไม่เป็นเองต่างหากหรือเปล่า ในในคอร์สของนิกกี้นักเรียนทุกคนจะรู้เลยว่าลูกไม่ดื้อแค่พ่อแม่เลี้ยงไม่เป็นคำนี้มันจริง เพราะลูกมันไม่ดื้อจริงๆเว้ย ส่วนใครที่อยากเรียนกับนิกกี้นะคะ ส่วนตัวนิกกี้สอนมีคอร์สอะไรบ้าง สร้าง อี เอฟ ให้ลูกทำให้ลูกมีสมองดี มีสมองทองคำ อยากให้ลูกไม่มีปัญหา อยากให้ลูกเปลี่ยนพฤติกรรม คุณพ่อคุณแม่ต้องสละเวลามาเรียนคอร์สนี้ คอร์สจิตวิทยาการอ่านใจและการเป็นนักให้คำปรึกษา ใครที่สนใจเรื่องจิตวิทยา ชอบเรื่องการอ่านใจ สมัครเข้ามาเรียนกับนิกกี้ได้ หน้าโปรไฟล์นะคะ มันจะมี ไลน์ แอดอยู่ ทัก ไลน์ แอดมาได้เลยนะคะ มาปรึกษากันได้เนาะ